สวัสดีค่ะ หนังสือคำสั่ง ด่วนที่สุดรับเงิน 10,000 จากรัฐบาล พลตำรวจโทอัครเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผบ.ตร.รอง ผอ.สปน.ตร.มีหนังสือคำสั่งวิทยุในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติด่วนที่สุด ที่ 0070 สปนตร/238 ลงวันที่ 26 กันยายน ถึง ผบชน พ 1-9 ก สอท สตม และ สยสตร โดยระบุว่า มติครม.เห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โดยจะดำเนินการกับกลุ่มเปราะบาง ประกอบด้วยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการจำนวน 14.55 ล้านคน ซึ่งจะได้รับเงินคนละ 10,000 บาท ทั้งนี้กรมบัญชีกลางกำหนดจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ในวันที่ 25-27 และ 30 กันยายน 2567 โดยจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ในวันที่ 25 กันยายน 2567 ไปแล้วเป็นวันแรก เนื่องจากได้รับข้อมูลว่ามีกลุ่มเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบได้ฉวยโอกาสนี้ไปข่มขู่ทวงหนี้จากลูกหนี้ที่เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางดังกล่าว ทำให้ประชาชนได้รับเงินไปแล้วไม่สามารถนำไปจ่ายใช้สอย เพื่อเป็นการลดภาระการใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพได้ เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเดือดร้อนให้กับประชาชน จึงกำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการกวดขันจับกุมและบังคับใช้กฎหมายกับเจ้าหนี้ที่มีพฤติกรรมข่มขู่ ใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้ ใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้ ตามพรบการทวงหนี้ พ.ศ. 2558 และความผิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยให้ประสานข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนกลุ่มเปราะบางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และให้รองผบช.ที่รับผิดชอบกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด และประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน จึงแจ้งมาเพื่อทราบ และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณสยามนิวค่ะ